งฆังนามามิ พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สาธุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรเทวัตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชรธาลวิสเมยขะคันธพนาคาม ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมมทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมมทันตา สาธุลุกขาเทพดาเจ้าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ใน ศาลาการประเรียนแห่งนี้ก็ดีและสิงสถิตอยู่ในสากลจักรวาล ขอจงลงมาเป็นพยานคือมณีฝูงขาทั้งหลายมีชาวทยกทยิกา ได้จัดให้มีพิธี บายสีสู่ขวัญให้แก่พระเดชพระคุณท่านพระครูซึ่งเพิ่นได้รับ ยศ ได้รับ ยศถาบรรดาศักดิ์สมณศักดิ์ ในทางพุทธศาสนาดังนั้นพวกฝูงขาทั้งหลาย ก็มีฝ่ายสงฆ์ก็มีจัดให้มีพิธีแสดงทักษิณานุปทาน แก่ผู้ที่ล่วงลับไปและนอกจากนั้นก็ จัดให้มีพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูสิริพัฒนานิเทศรองเจ้าคณะอำเภอสถานของเฮาซึ่งเป็นได้ รับ เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ดังนั้นก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอภิบาลคุ้มครองให้ท่านพระเดชพระคุณพระครูสิริพัฒนานิเทศนี่จงเจริญ ด้วยพระชนมายุอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนามงคลสมุนพูนสุขจงทุกประการเทินสาธุ สัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปี ธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตุติยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังปุริสาภุคลาเยสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลีกลนิโยนุตลังบุญญาเขตังโลกัสสาติพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนิมิตัง อวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังห้อมผุนเปียงแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นลาซาสืบสางเมืองมิงกวงหน้าคองวันปองเป็นโชค ใจโลกยอมลือซา อานุภายิงเป็นเจ้าจอมิงเมืองแม่นทาลงแถนทานาลำมือนี่คำคุณคง พญาจากทาลงโทษสลาดพมนาดเหลาแทมพรพระอิศวรหล่นแทมโลกพระนารายโยกสิทธิชัย อังขันถึกมหาชัยพุทธประหารไปเป็นโศกสุขสันดิทีอมุตตโชคปฏิทิโยกวันดีวันดีทีเดชมงคลอันเป็นผลลายปัญโยกุตมโชคอุตมดิถี หาดินตาผาดพร้อมไตยางทั้งนาวางขาดคู่พร้อมกันอยู่สนร้อนอาทิตย์จอนจันทะเลืองวันนี้จินเขาผีให้เจ้าหาเขี้ยวมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป้าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอมแม่มารดามทั้งพิตาและโคดเสือยายเขียวโคดโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาบตัวเท่าเทียราคา ชัยตุภวังชัยมังคลาชัยมหามงคล สุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้าทุกตนทุกองค์ก็ข้าเธอตีข้องให้ได้เด้อผู้ใดอยู่ใกล้ข้อง เทวดาสุลาสุลินเห็นพรมยมมาลาสาสุนาคตาสุมังคลาอุตตมโชคอุตตมนิธิ อุตตมนิธิอุตตมสีพิหาดินตพัดพร้อมตยังอังคันถึกมหาชัยฝูงข้าทั้งหลายทั้งยิ่งซ้ายหน่อยใหญ่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย มาแต่งขันขวายบาสีสงโสดด้วยน้ำโมท่าพิเศษแล้วฝูงข้าทั้งหลาย จึงได้พร้อมกันมาบาสีสุขวัญจึงได้ ฝูงข้าทั้งหลายทางยิงชายน้อยใหญ่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย มาแต่งขันกวายบูชา ยามาแต่ขานขวายบูชาพวกฝูงขาทั้งหลายจึงได้พร้อมกันนำที่ฐานให้เป็นพระพรสี่พระโกธาตุปัทมโกธาตุอันทวนเนืองพุทธบริสุทธิ์องค์ประเสริฐด้วยฤทธิ ธรณีสอยคำอินทรัมตึมศรัทธา สากาลาบูชาเจ้ากู ทุกวันทุกวันเถินพุงขาทั้งหลาย ตนทงศิลาที่คุณคำมาขาหน่อยหาข้อวอนคุณอานิสงส์สามสิ่งคือพระรัตนตรัยแก้วเก่งดวงดีกับทั้งคุณประเสริฐสีทุกแห่งทุก
เอ่ย พระผู้แพ้วประเสริฐงามเลิศล้น มหานามตามตนแผ่ไพศาล นำสรรสร้างความดีมีคุณนาน พลอนันต์พลันทรงพ้นพา ลง ทิตาเป็นอรุณอุ่นชีวิต วัฒโน เจริญจิตงามสู่ขอ รองเจ้าคณะพัฒนาภาสังโฆ ให้พิญโย ทั่วทั้งสังฆมณฑล พระแพรวเพลิดจรัสยิ่งไกลสิ่งมอง ครูประครองสอนสั่งสิทางหน สิริงามโชติช่วงทั่วสากล พัฒนาเจริญพล โดน ตะการ นิเทศสอนโอวา ภาอเนก พระครูเอกเลื่อนขั้นข้ามเขตขัน พำนักวัดไตรภูมิอุ่นดวงมาน สหัสขันธ์พันกองรองอำเภอ ขอจงมีอายุมัน หลายพรรษา อีกวันนาผาดพุทธ ผ่องเสมอ ให้โชคดีมีสุขทุกอย่าเจอ พละเลอเลิศล้ำนำพร ชัย ให้งอกงามไพบูลย์ใน ศาสนา ตราบชีวาสูญสิ้นไม่สงสัย บรรลุพระนิพพานอันอำไพ ดื่มด่ำใน รสแห่งธรรม องค์สัม มา สาธุ พระมหาสมหมายชินทัตโตประพันธ์ถวายสิริวัลชาจรัสผู้ขับขานค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะแลอยู่ว่า ครับก็อยู่ คณะครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหานะครับกำลัง ถวายสักการะมุทิตาจิตแด่ ท่านพระครู สิริพัฒนนิเทศอยู่นะครับ ขอเรียนญาติธรรมทุกท่านนะครับก็ ฝ้ายผูกแขนนะครับก็คือไม่ต้องผูกนะครับก็วาง พาดที่ มือของหลวงพ่อนะครับ ผูกให้แล้วเพิ่นก็จะไปแก้คือเขาน้ำมือแรง ฮะ เฮ็ดจังใดหาไปจิตนิมนต์ทั้งอื่น เอากลับเรียนเชิญท่านนายอำเภอ และคุณนายแล้วก็ท่านผอ.สุริยันผอ.ทองสมุทรครับ เอาพ่อใหญ่อ้วนแล้ว มีของดีมาให้ ครับท่านนายอำเภอท่านประมวลศรีทองท่านคุณนาย ท่านคุณครูศิริวรรณ ศรีทองนะครับ คุณยายคุณแม่ คุณแม่จิตคุณแม่ปุณภาครับครับญาติขออนุญาตที่ทำกันเนาะ เนื่องจากว่า เพิ่นลุกยาก หลังจากนั้นนะครับญาติธรรมก็ต่อแถวเข้าด้านนี้ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วออกด้านข้าง จะได้เป็นลำดับ นั่งล่อต่อก็ได้ว่าเป็นยังครับ <laughs> ก็ถือว่าเพิ่น ท่านพระครู สิริพัฒนานิเทศเพิ่นก็ในรอบปีที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์หลายอย่างนะครับก็ถือว่า โอกาสนี้ก็เป็นการรับ